ที่จริงผมสนใจเรื่องการแต่งหญิงละ ล้อเล่นปะเนี่ย พูดจริงครับ ขอฟังรายละเอียดมากกว่านี้หน่อยได้มะ ดูเป็นไงบ้าง ดี เด็กผู้หญิงชัดๆ เด็กผู้หญิงชัดๆ เจ้าหญิงประจำกลุ่มเสร็จแล้ว ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหม ได้สิครับ ชัยโย เปิดเผยรสนิยมสำเร็จละ แถมเขายังชื่นชมกันด้วย เท่านี้ผมก็เป็นเจ้าหญิงประจำกลุ่มละ แย่ละ มันตื่นเต้นจนตรงนั้นมันลุกขึ้นซะแล้ว เอ่อ เอ่อ ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนจะได้ไหม อ่ะ อืม ได้สิ อ่า ผู้ชายตูก็ไม่สนแล้ว ไว้แต่งให้ดูอีกนะ แต่งไว้ตลอดไปเถอะ ผมเองก็อยากลองแต่งหญิงบ้างจัง วันต่อมา เป็นไง ผมเองก็ลองแต่งหญิงดูน่ะ สุดยอด แต่งขึ้นนี่หว่า เราเองก็ลองแต่งดูดีไหมเนาะ เองน่ะไม่ไหวหรอก เอ๊ะ แผนการเจ้าหญิงประจำกลุ่มของผม